เด็กผู้หญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ พี่น้องฟังนะครับ เด็กผู้หญิง ไม่คลุมหัว โพสต์ลงเฟซ ได้ไหม อ่า <laughs> เมื่อพี่น้องถามผมก็ต้องตอบนะครับอ่าเขาถามว่าเด็กผู้หญิง อ่าไม่คลุมหัวแล้วก็โพสต์ลงเฟซได้ไหม อ่า เมื่อเอ่ยคำว่าเด็ก ในศาสนาอิสลามเรานิยามอิสติละห์ คำว่าเด็ก มันไม่ได้ถึงขวบหรือสองขวบหรือสามขวบ แต่มันไม่ถึง ยังไม่บรรลุนิติภาวะ สิบขวบแล้ว แต่ยังไม่บรรลุก็ถือว่าเด็ก แต่ถ้าสิบขวบแล้ว แต่ประจำเดือนมาแล้วเว้ยอ่าอันนี้ไม่ใช่เด็กแล้วนะ ในหลักศาสนาของเราถือว่าผู้ใหญ่แล้ว ถึงแม้ว่าตามกฎหมายก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะยัง อ่ายังไม่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งไอ้นั่นกฎหมายมนุษย์ เข้าใจนะครับที่ผมตอบคือกฎหมายของอัลลอฮ์ที่ทรงให้กับพวกเราผ่านลิ้นศาสดาสักขยานาด้วยอุลามะ เข้าใจนะ เมื่อ ขึ้นชื่อว่าเด็ก ย่อมไม่มีผิดย่อมไม่มีบาปแต่ประการใด อ่าเหมือนเด็กผู้ชาย พ่อแม่ของเขา ใส่กำไลทอง เด็กผู้ชายนะ ถามว่าบาปไหมไม่บาปหรอกครับ เอาผู้ชายใส่ได้เหรอ ผู้ชายใส่ไม่ได้แต่ผู้ชายที่ใส่ไม่ได้คือผู้ชายที่บาเล็กแล้ว ถ้าไม่บาเล็กไม่มีความผิดไหม เลยทำให้เราเคยเห็นสมัยเราเด็กๆอ่าสมัยเราเด็กๆเด็กผู้ชายบางบ้าน อ่าใส่กำไลเท้าก็มีอ่า กำไลหน้าก็มีกำไลมือก็มีกำไลทองก็มี เด็กผู้หญิงล่ะไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วอ่าเด็กผู้หญิงมันได้อยู่แล้วได้จนโตแล้วผู้หญิงได้จนแก่แล้วอ่า แต่ผู้ชายเนี่ยนะตอนเด็กไม่เป็นไร ฉะนั้นเช่นกันเด็กยังไม่คลุมหัวแล้วก็โพสต์ลงเฟซ ยังไม่บาปก่อน อ่าเพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งมันต่างกับ อ่าเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะเหมือนกัน แต่ไปลักขโมย พ่อแม่รู้พ่อแม่ไม่ห้ามไอ้นั้นบาปที่พ่อแม่นะไม่ใช่บาปที่เด็กนะอ่ามาคนละประเด็นกันนะ ฮ่าฮ่า ทีนี้ทำให้ท่านเข้าใจเลยว่าอ๋อเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะโพสต์ รูปตัวเองลงเฟซทั้งที่ ผมก็สังกตังหรือผมรุงรังหรือผมยุ่งเหยิงก็แล้วแต่แหละคือไม่ได้คลุมผมไม่มีความผิดหรอกครับ อ่าที่มีความผิดคนใหญ่ อยากจะสวย อยากจะมีชื่อเสียงอยากให้เขาชมอยากให้เขากดไลค์ อ่าแต่งหน้าแต่งตาสวย อ่าถ่ายแคลก โพสต์ลงเฟซ อ่าทีนี้พอมีคนกดไลค์ก็เปิดดูใครกดไลค์กี่คนและมีชื่ออะไรบ้าง <laughs> บ้าโยก็เรียก อ่าไอ้นั่นประเภท เกิดปีนกหัวขวาน อ่าประเภทชอบกินลูกยอ พี่น้องครับเราไม่ต้องกินหรอกครับลูกยอปล่อยให้นกหัวขวานพอเราเป็นคน เราเป็นคนเราเรียนศาสนาเราเข้าใจเรารู้เราอ่านประจำอัลฮัมดุลิลลาห์ ร็อบบิลอาลามีน อัลฮัมดุลิลลาห์การสรรเสริญเป็นของพระองค์อัลลอฮ์ไม่ใช่ของเรา เมื่อเรารู้ว่าเป็นของอัลลอฮ์ไม่ใช่ของเรา และเรา วิ่งหาการสรรเสริญ ทำไม หาพระแสงอะไรหรอ <laughs> เข้าใจนะครับ แต่ที่เราจะต้องรักษาคือความจริงและความถูกต้องของศาสนาใครจะชมไม่ชมปล่อยเขา อย่าไปสนใจ อ่ะ เพียงแต่ว่าถ้า เรายืนบนความถูกต้องยืนหยัดบนความเป็นจริงเราได้ยินเขาชมแค่เรารู้ว่าเขาฝักใฝ่ดีเหมือนเราเว้ยเท่านั้นเอง อ่าเราอย่าไปหลงกับคำชม ว่าว่าร้อยแล้วกูร้อยอย่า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  <laughs> เข้าใจนะ เช่นเดียวกันถ้าเรายืนหยัดบนความถูกต้อง ยังมีคนตำหนิทำให้เรารู้แล้วว่าอ๋อเขาหัวใจของเขานั้น ไม่ค่อยอยากจะฟังความถูกต้องไปคนละทางแล้วกับเราเท่านั้นเอง อ่า แต่เราจะโกรธเราไม่พอใจอย่างรุนแรงถ้าใครมาทำลายล้างศาสนาของเรามาทำลายล้างแนวทางของเรายิ่งมาทำลายล้างอาเกดะห์ของเรายังไงเราก็ไม่ยอม อ่า อาแกดะห์อันบริสุทธิ์ของเราอาแกดะห์ที่เรากล่าวตั้งแต่เล็กจนโตคำว่าซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์อัลลอฮ์ บริสุทธิ์จากคุณสมบัติบกพร่อง อ่า ผู้ที่มีที่ผู้นั้นบกพร่องผู้ที่มีทิศผู้นั้นบกพร่อง เลยมาโคลกทุกอย่างมีที่มาโคลกทุกอย่างมีทิศเลยมาโคลกทุกอย่างบกพร่อง ผู้ที่สมบูรณ์คืออัลลอฮ์เท่านั้น เข้าใจนะครับ ฉะนั้นไม่ซอคนที่ให้ที่ให้ทิศกับอัลลอฮ์และไปกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ฮกตัวเองเปล่าๆอ่า